มา สวัสดีผู้ชมนะครับวันนี้ผม P'MUEN BEAM ครับผม เรามาอยู่กับ ROV กันอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากก็มีได้ข่าวว่ามีโหมดใหม่เข้ามา เราจะไปเล่นโหมดใหม่กันนะครับ ก็ชื่อโหมด Crazy Skill นะครับ จัดไหม เรามาดูกันว่าโหมดนี้จะเป็นยังไง ได้ข่าวว่าโหมดนี้แบบ skill อะไรอย่างมันเปลี่ยนไปเยอะ ซึ่งตัวที่ผมเล่นก็อยู่แล้วนะครับ โอ้และสุ่มตัวนี้มาให้ด้วยโคตรชอบเลย แล้วไงเป็นเตียวเซียนละเนี่ย ไม่เอา นาตาหยวยไม่เล่น นาตายาทุยทาร่าชานิด โอ้โหไวโอ เฮ้ย อยากเล่นลิเลีย โอ้เวน พี่ตาโคนอะไรไม่เล่น โอ้ลิเลียค่ะไปแล้วจบกัน เอา ลิเลียค่ะมา โมตอสก็ได้มา ไม่รู้ว่าโมตอสเป็น skill ยังไงต้องไปดูกันนะครับผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลย
2,000 years later.
อยู่ในโหมด อะไรวะ Crazy Skill เราจะไปดูกันว่า มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง โมตอสวิ่งเร็วขึ้น อ่ะ แล้วก็ เปิดมาก็มาถึงก็เกือบเวล4เลยนะ โอ้โห skill ใหญ่ขึ้นนะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวใจเย็นเพื่อน ไอ้ skill เนี่ยใหญ่ขึ้นอะ skill 2อะใหญ่ใหญ่ใหญ่ ลิเลีย โอ้ดูบอลลิเลียดิ โอ้ไม่โดนก็เชี่ย เกินไป ulti โม ว้าว โอ้อะไรครับเนี่ย ulti โคตรกว้างกันโหล สนิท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  สนิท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 สวยเพื่อน Two at the feet the best enemy โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ไม่ทันแล้วแหละ เตียวเซียน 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 เตียวตายซะ ตาย ตาย สวยขอบคุณมากไปละ โอ้โหหมดอะไรครับเนี่ย หมดตอสวิ่งเร็วขึ้น ป้า หมดตอนวิ่งเร็วขึ้น ulti กว้างขึ้น skill 2กว้างขึ้นโอ้โห ใครมันจะสู้ได้วะ เตะ ไม่ถึง ปัง ลิเลียครับลิเลีย อันนี้เหมือนมาเล่นครั้งแรกก็เลยเหมือนเจอกับบอทอ่ะนะ ลองไปเล่นจริงๆ ไอ้คลิปเนี้ยเหมือนเจอกับบอทอ่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปนี่โหมดเนี้ยแหละน่าจะเล่น แบบปกติแบบไอ้เจอคนจริงๆนั่นแหละ เดี๋ยวเสียงอันติเดินได้แช่แข็งอย่างโอ้โหและแช่แข็งแบบติดเยอะๆอ่ะโอ้โหสุดยอดเลย โอ้ยเยี่ยมโมมูหลาจะกว้าง ไอ้ชิบหาย อือหือ เมื่อถึงนี่ยืนไม่ได้เนี่ยเมื่อกี้ เอมิลี่เดี๋ยวนะเอมิลี่คืออะไรวะเมื่อกี้ โอ้ยเตะยกด้วย เออเจ๋งเว้ย10 วิ 10 วิ 9อะไร โอ้โหป้อมยิงไม่แรงเลยวะ That's one up เตียวเซียน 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 อ้าวล่วงคู่เลย อะไรครับเนี่ยซาเนต ไปไหน อะไรไม่กลัวหรอก มาดิ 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 ซาเนต
What the fuck are you doing, man?
ซาเนต ไปไหน อย่าลัดตัวดิ โอ้ยโอ้ยเหี้ยป้อมก็ยังยิงเจ็บเหมือนเดิมเลยป้อมยิงไม่แรงเลยวะโอ้ป้อมยิงไม่แรงเลยวะ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวไปไหน โอ้ยเตะยกเตะยก ซาเนต มึงอีกแล้ว ตาย ทุก skill เปลี่ยนหมดเลยอ่ะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮีย skill 2โคตรกว้างไอ้เหี้ย skill สองกว้างเกิน เดี๋ยวแวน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 เอมิลี่คิด
お前はもう死んでいる。何？
ฆ่าใช่ไหม เต็มเต็มไปเลยจังหวะนี้แวนตายสวย นี่ตีป้อมตีป้อมครับโอ้โหเอมิลี่เอมิลี่กับเตียวเซียนเอื้อเอมิลี่แตกโอ้โหแวนมาไงโอ้โหเรียบร้อยอีกชิบหายแล้วตู ช่วยกูด้วย จากหลอด อะไรมุราดมานี่ มึงไล่ใครเมื่อกี้ มานี่ เฮ้ยสวยมูลาด แอนนาแอนนาแอนนาเมียข้า โอ้ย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 แป๊บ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  แอนนาแอนนาตาย โอ้โหเชี่ยอะไรครับนี่ แวนแวนแวนมูราด มูราดไปไหนมูราด หายไปซะ เอาวะเอาวะเฮ้ยมูราด17 คิวมูราดตัว17 คิวโอ้โห เอออย่างว่าเลยไอ้เหี้ยจะเจอบอทตาเนี่ย ไอ้เตียว เตียวเตียนเตียวเตียน โอ้ยอย่ายิงแรงจังวะ เราจะครองชีวิตไปตรงศูนย์นะจ๊ะ สนิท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 
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
สนิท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  อะไรอะไรอะไรเตะปั๊มมาดิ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  ไม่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 สู้แล้วไม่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 สู้แล้ว สู้แล้วครับจังหวะนี้
No, God! No, God, please, no! No!
ยังไงจังหวะนี้ไง เต้ได้ป้อมบนไปหนึ่งช็อตนะครับผมจังหวะนี้ยังไง ตรงนี้ไม่มีคลิปอะไรครับโอ้โหจะจบเลยเหรอเอมิลี่โอ้เกินไป เรียบร้อยครับ easy game บอทชัดๆ เย่ ก็ MVP ก็เป็นใครไปไม่ได้นะ นอกจากมอตอสคนนี้นะครับผม โอ้โหเนี่ยตาแรกก็ MVP นะครับผม โอ้โห ตีบอทนะจ๊ะ โอเค เรามาสรุปสกอร์รวมเกมนี้กัน สกอร์รวมอยู่ที่ 62 ตาย 10 62 ต่อ 12 นะครับผม สกอร์ผมอยู่ที่ 12 ตาย 0 assist 15 นะครับ MVP อยู่ที่ 15.6 นะครับผม โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ โหมดใหม่อ่ะอย่าลืมไปเล่นเด้อ ไอ้ Crazy Skill อ่ะ